ค่ำคืนนั้นลมหนาวพัดผ่านยอดหญ้าสั้นๆ บนสันเขา ช่องระยีเหมือนจะเตือนว่ากำลังมีบางอย่างจะเกิดขึ้น ท้องฟ้าปอิดทึบจนแยกไม่ออกว่าเวลานั้นคือดึกหรือรุ่งเช้า เสียงฝีเท้าทหารไทยที่ยืนประจำจุดกระทบพื้นดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในหัวใจของทุกคนกลับหนักอึ้งกว่าชุดเกราะที่สวมอยู่หลายเท่า แสงไฟสีส้มจากฐานทัพเล็กๆ ด้านลออ่างริบหรี่ราวกับกำลังจะดับลง ทับซ้อนกับเสียงวิทยุที่ดังขึ้นเป็นระยะ แนวหน้า รายงานความเคลื่อนไหวด่วน ฝั่งโน้นเหมือนจะรวมกำลังเพิ่ม ผู้กองสมกรที่กำลังตรวจแผนที่บนโต๊ะไม้ ซึ่งสว่างด้วยโคมไฟดวงเดียว ยืนนอิงไปชั่วครู่ เขาเงยหน้าขึ้น และมองคนในกองร้อยทีละคน ดวงตาแต่ละคู่สะท้อนความเหน็ดเหนื่อยจากการตรึงกำลังมาหลายสัปดาห์ แต่ไม่มีใครคิดจะถอยทันใดนั้น เสียงปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชาดังสนั่น เศษดินกระเด็นขึ้นสูงเหมือนอื่นน้ำพุสีดำ ทุกคนก้มหลบสัญชาตญาณแต่เสียงระเบิดกลับมาพร้อมกับคำสั่งที่สั้นและชัดเจน คืนที่มั่น เตรียมรุกกลับ ไม่มีใครคาดคิดว่าคืนที่ควรจะเงียบสงบจะกลายเป็นคืนแห่งการตัดสินใจ ทหารไทยเคลื่อนตัวอย่างคล่องแคล่วขึ้นสู่สันเขา เสียงสนทนาทางวิทยุทับซ้อนกัน ระงมจนเหมือนเสียงฝนโปรยลงบนหลังคาเลยเอ็กในความมืดนั้นเงาร่างของผู้กองสมกรมองเห็นชัด เขายกมือส่งสัญญาณให้ทุกหน่วยพร้อม และขยับปืนกลเบาประจำกาย อ้าตำแหน่งหากไม่รุกเราจะถูกบีบจนหมดทาง เขากระซิบเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองไม่นานไฟแฟลร์ถูกยิงขึ้นจากฝั่งไทย ท้องฟ้า สว่างจ้า ชั่วขณะเผยให้เห็นแนวป่าและร่องเขาที่ทอดยาวเหมือนอ่อนเส้นเลือดของภูเขา นั่นคือเส้นทางที่ต้องผ่านเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์กลับคืน เสียงคำรามของปืนกลดังตามมาอย่างไม่ขาดสาย ทหารไทยวิ่งฝ่าความมืดด้วยหัวใจที่เต้นแรงยิ่งกว่ากระสุนทุกฝีก้าว เต็มไปด้วยโคลนและกอินดินปืนที่คลาโคลง ผู้กองสมกรนำนาทีมรบพิเศษ ขยับตัวหลบเงาต้นไม้และกองหินอย่างชำนาญ เมื่อใกล้ถึงช่องระยี เสียงศัตรูเริ่มได้ยินชัด พวกเขาตะโกนอย่างสับสนเราก็อับไม่คาดว่าฝั่งไทยจะรุกกลับเร็วนะการปะทะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที แต่รุนแรงจนเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกกระสุน คือการตัดสินความหมายของคำว่าอ้า แผ่นดิน และในที่สุด จุดยุทธศาสตร์ก็ถูกยึดกลับภายใต้แสงไฟแฟลร์ที่ยังค่อยๆละลายหายไปในท้องฟ้า ผู้กองสมกรมองยอดเขาที่พวกเขายืนอยู่ มันยังคงเป็นจุดเดิม แต่บรรยากาศกลับต่างไปสิ้นเชิงชัยชนะในคืนนี้ คือการตั้งต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า และอันตรายยิ่งกว่าสิ่งที่ใครจะจินตนาการได้ห้องประชุมใต้ดินของค่ายทหารพิเศษในพนมเปญมืดทึบจนแทบมองไม่เห็นสีหน้าของใคร แต่ทุกคนรู้ดีว่าบุคคลที่นั่งอยู่หัวโต๊ะฮุนเซนกำลังเดือดดาลจนความเงียบกลายเป็นแรงกดดันหนักกว่าระเบิดจริงเสียอีก เขากำหมัดอัดแน่นจนเส้นเลือดบนหลังมือ ปูดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่องระยี ถูกยึดคืนภายในหนึ่งชั่วโมง น้ำเสียงต่ำและราบเรียบ แต่แฝงความโกรธทอีทำให้เจ้าหน้าที่รอบโต๊ะไม่กล้าหายใจแรงแม้แต่ครั้งเดียว รายงานภาพถอ้ายจากโดรนสอดแนมถูกฉายขึ้นบนจอ แนวป่าไม้ เป็นจุดๆทางลาดที่เคยเห็นฐานของกองกำลังกัมพูชา ถูกทหารไทยยึดไว้เรียบร้อยแล้ว ฮุนมาเนตพยายามอธิบายถึงการถอยเพื่อตั้งหลักใหม่ แต่ถูกตัดบททันที ข้ออ้าง ทั้งหมดมันคือข้ออ้าง ฮุนเซนลุกพรวดขึ้น ยืนอยู่กลางเงาสลัวของห้องราวกับเงามังกรกำลังเลื้อยออยคุมตัวเองไม่อยู่ ถ้าทหารธรรมดาทำไม่ได้เราก็ต้องใช้คนที่ทำได้ นิ้วของเขาเคาะลงบนแฟ้มมาปึกหนึ่ง เสียงดัง ปึก ในห้องเงียบสนิท คือสัญญาณเริ่มต้นของบางอย่างอันตรายยิ่งกว่าเดิม อ้างในแฟ้มคือรายชื่อทหารรับจ้างนานาชาติ อดีตหน่วยรบจากยุโรป อเมริกา และตะวันออกกลาง พร้อมยุทโธปกรณ์ไฮเทคที่ไม่มีในคลังทหารปกติ เรียกพวกเขามาให้หมด ฉันต้องการกองกำลังโดรนรบ คืนนี้ นายทหารคนหนึ่งอึกอัก แต่ท่าน การนำโดรนติดอาวุธเข้ามาจะ ฉันไม่ได้ถามว่าควรไหม ฮุนเซนตวาดกลับ ฉันถามว่าทำได้หรือไม่ คำสั่งถูกส่งต่อแบบสายฟ้าแลบภายในไม่กี่ชั่วโมง สนามบินลับใกล้พนมเปญเปิดไฟทำงานอีกครั้ง เครื่องบินสีเทาไร้สัญลักษณ์ลงจอดเรียงกันราวกับเงาเหตุเอ็กที่ปลุกปีศาจจากกรงเหล็กให้ลุกขึ้นชายร่างใหญ่ในชุดเกราะเบาหัวหน้าหน่วยรับจ้าง ชื่อแวนอรก้าวลงจากเครื่อง เขายกแว่นกันลมขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ เราได้รับคำสั่งแล้วอหมายคือทำให้ไทยอ่ะหยุดหายใจ บริเวณชายแดนใช่ไหม นายทหารกัมพูชาพยักหน้าโดยไม่กล้าสบตานาแวนเนอร์หัวเราะเบาๆ เหมือนเกมล่าเริ่มขึ้นแล้ว ดีค่ำคืนนี้ ฟ้าจะสว่างด้วยประกายของโดรนเรา ในเวลาเดียวกันทางฝั่งไทย เรดาร์ของฐานลาดตระเวนเริ่มจับสัญญาณแปลกประหลาดจุดเล็กๆ ที่เคลื่อนที่รวดเร็วผิดปกติและหายไปในทันที เหมือนเงาของพายุด็อกเตอร์สาที่ถูกเรียกให้มาตรวจสอบข้อมูล เธอมองหน้าจออย่างไม่เชื่อสายตา นี่มัน สัญญาณแบบนี้ไม่มีทางเป็นโดรนพื้นฐาน มันคือรุ่นทหารรับจ้างระดับสูง พวกเขากำลังจะเปิดสงครามแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เสียงเตือนภัยเริ่มดังทั่วฐาน ความเงียบของสงครามเพิ่งสิ้นสุดลง และสิ่งที่จะมาถึงต่อจากนี้อันตรายร้ายแรงยิ่งงงกว่าปืนใหญ่ใดๆที่เคยยิงในช่องระยี หน่วยรบพิเศษทั้ง สิบสองนาซ่อนตัวในเงาป่าสนหนาทึบ เสียงลมหอบหายใจเบาของพวกเขากลมกลืนไปกับเสียงจักจั่นยามค่ำคืน แต่ความตึงเครียดที่ลอยในอากาศหนักหนายิ่งกว่ากระเป๋าอาวุธอีแต่ละคนแบกอยู่ ผู้กองสมกร คุกเข่าข้างหนึ่งบนดิน ชี้เป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังภูเขาทางทิศตะวันออก ฐานควบคุมระบบโดรนของฝั่งกัมพูชา ศูนย์บัญชาการที่ว่าเป็นเหมือนหัวใจของฝูงโดรนทั้งหมด ถ้ามันเต้นอยู่ โดรนย่อมบอกอินได้ ถ้าหัวใจนั้นหยุด ฝูงโดรนทั้งฝ่าจะร่วงเหมือนใบไม้ร่วงในพายุ คืนนี้จะไม่มีใครรู้ว่าเรามา จะไม่มีใครจำว่าเราเคยอยู่ตรงนี้ สมกรพูดเสียงต่ำ แต่น้ำหนักของคำทำให้ทุกคนขยับมือจับอาวุธแน่นขึ้นทันที ในอีกฟากอึ้งของชายแดน ดรอรสาเดินเข้าไปในห้องควบคุมที่เต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์ แสดงสัญญาณดาวเทียม เธอเช็ดเหงื่อบนนอกอาภาก แม้อากาศจะเย็นก็ตามทีมแฮกพร้อมหรือยัง เสียงตอบรับดังขึ้นจากโต๊ะคอมพิวเตอร์พร้อมเจาะระบบควบคุมสัญญาณทุกอย่างอยู่รอคำสั่งคุณแล้ว เธอสูดลมหายใจลึกค่ะ เริ่มปฏิบัติการพยัคฆ์เหนือเมฆในป่า ชายทั้ง สิบสอง คนเคลื่อนไหวเงียบกริบเหมือนเสือราตรี ค่อยๆลอบเลียบค่ายศัตรูที่มีไฟฉายสาดตรวจเป็นระยะ แต่ไม่มีใครทันสังเกตเงาอ้างที่พรางตัวอยู่บนพื้นดินสีเดียวกับโคลน เสียงพูดภาษาต่างชาติของทหารรับจ้างดังเบาๆ ผ่านรั้วลวดหนามหนึ่งในนั้นถือแผงควบคุมโดรนอัตโนมัติ เครื่องมือที่แค่กดปุ่มเดียวก็สามารถปล่อยฝูงโดรนได้หลายสิบตัว ในเวลาพออ้อมกัน ราวกับกำลังกุมท้องฟ้า ไว้ในมือผู้กองสมกร ส่งสัญญาณมือทุกคนแยกตัวไปประจำตำแหน่งตามฝึกมายออ้างแม่นยำ ทันใดนั้นเสียงปังเบาๆดังขึ้น กระสุนจากปืนเก็บเสียงสะกิด โดนหมวกกันน็อกของยามคนหนึ่ง เขาหันขวับอับ และตะโกนทันที มีคนอยู่ในป่า ปฏิบัติการลับจึงกลายเป็นสนามสู้รบเสี้ยววินาที ทหารรับจ้างกรูกันเข้ามา เสียงปืนเก็บเสียงสลับกับเสียงปืนจริงดังปะปนกัน จนป่าสั่นสะเทือน วิ่งหลบวนซ้าย พลิกตัวหลบสนแต่ละต้นราวกับเป็นกำแพงกำบังในสนามฝึก ผู้กองสมกรพุ่งเข้าไปประชิดทหารรับจ้างสองคน อับล้มลงกับพื้นด้วยการเคลื่อนไหวเร็วกว่าแสงไฟฉายที่ไล่จับพวกเขาอยู่ เขาชักมีดสั้น เพื่อแผนนนดินไทยขอผ่านหน่อย ในเวลาเดียวกัน ห้องควบคุมไทยเริ่มแจ้งเตือน สัญญาณเข้ามาแล้ว ระบบควบคุมของฝั่งศัตรูกำลังเปิดเชื่อมโยงแล้วเจาะได้ ดรอรสารีบพิมพ์คำสั่งลงไปอย่างรัว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเถอะอานันต์ทันทีที่คำสั่งสุดท้ายถูกกดส่งผ่าน ดาวเทียมตรงเหนือพรมแดนรับสัญญาณและสะท้อนกลับราวกับใบมีดคมตัดผ่านผืนฟ้า และว่าทุกอย่างเงียบลงไม่ถึงสามวินาทีหลังจากนั้น เสียงพรืดพรืดพรืดดังสนั่นจากบนท้องฟ้า ฝูงโดรนหลายสิบเครื่อง เริ่มสับนอไหวควบคุมไม่ได้ แล้วตกลงสู่พื้นทีละลำเหมือนนกเหล็กที่ถูกตัดปีก ในค่ายศัตรูแวนเนอร์กรีดร้องใครปิดสัญญาณของเรา รีเซ็ตระบบเดี๋ยวนี้แต่ยังไม่ทันแก้ไข เสียงระเบิดขนาดกลางก็ดังขึ้นในห้องควบคุม เป็นฝีมือของหน่วยพยัคฆ์เหนือเมฆอีฟ้าเข้าไปถึงเป้าหมายสำเร็จ มวลควันสีขาวพุ่งออกมาจากบนยอดเขาผู้กองสมกรออกมาจากควัน หน้าตาถูกเขม่าวปืนจับ แต่แววตายังแข็งแกร่งภารกิจสำเร็จ แต่เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกมันจะระดมยิง ไม่ใช่ทุกคนที่เดินกลับด้วยกัน บางร่างนอนแน่นิ่งอยู่ หลังแนวต้นไม้ แต่น้ำตาแห่งการสูญเสียถูกกลืนลงคอเพราะภารกิจยังไม่จบ การอยู่รอดคือสิ่งที่ยังต้องทำ บนท้องฟ้า เศษซาก โดรนตกกระจายไปทั่วชายแดน เหมือนดาวตกนับสิบที่บอกว่า สงครามกำลังจะเปลี่ยนหออาและไม่มีวันกลับไปเป็นแบบเดิมอีกต่อไป เสียงระเบิดครั้งสุดท้ายยังคงสะท้อนอยู่ในความทรงจำของทุกคน แม้ชายแดนจะอิ่มเงียบลง แต่ความเงียบนั้นกลับหนักแน่น เหมือนมีบางอย่างกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน ผู้กองสมกรยืนบนเนินเขาเอ็กเอ็กมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ตอนนี้ถูกหมอกเช้า ปกคลุมเหมือนผ้าคลุมศพของสงคราม เมื่อคืนเขาหลับตาสูดลมหายใจ ลึกพยายามเก็บภาพสหายที่ไม่ได้กลับมาคืนสู่ใจให้มากที่สุด เท่าที่หัวใจคนหนึ่งจะทำได้ ในขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชา สถานการณ์ปั่นป่วนหนักกว่า เสียงในข่าวจะกล้ารายงานทหารหลายหน่วย เริ่มตั้งคำถามถึงคำสั่งของผู้บังคับบัญชา บางคนลือว่าสงครามโดรนครั้งนี้ไม่ใช่คำสั่งของรัฐบาลกลางทั้งหมด แต่เป็นข้อตกลงลับที่แม้แต่ผู้นำบางคนก็ไม่รู้ เรื่องหลักฐานจากฐานที่ผู้กองสมกรยึดมาได้กลายเป็นระเบิดลูกใหม่ แต่เป็นระเบิดข้อมูล ที่พร้อมจะระเบิดทางการเมืองอึ้งได้ทุกเมื่อฮุนเซนนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานลับ เขามองจอข่าวสากลที่รายงานการตกของโดรนมากกว่า หกสิบ ลำทั่วแนวชายแดนมัน เป็นไปได้ยังไงที่พวกมันเจาะระบบได้เร็วขนาดนั้น คำถามนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบเพราะเขารู้เดียศัตรูในสงครามยุคนี้ไม่ใช่แค่ทหารที่ถือปืน แต่คือคนที่ถือแผงวงจรและคีย์บอร์ดเงียบกว่าปืนแต่แรงกว่าระเบิด ด้านไทย คณะนายพลและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงด่วน ถูกเชิญประชุมที่ห้องใต้ดินของกองบัญชาการกลาง แสงไฟนีออนสีขาวสะท้อนบนหน้าของทุกคนดูเคร่งเครียดยิ่งกว่าปืนที่วางอยู่บนโต๊ะ ดรอรสาเปิดแฟ้มเอกสารพร้อมฉายภาพหลักฐาน ขึ้นจอเส้นทางการเงินการจ้างงานลับ ข้อมูลการส่งมอบโดรนผิดกฎหมาย พวกเรามีทุกอย่างพอที่จะยืนยันว่า นี่ไม่ใช่ปฏิบัติ อีการประจำการของกองทัพกัมพูชา แต่เป็นการว่าจ้างจากกลุ่มอำนาจนอกระบบบางฝ่าย เสียงฮือฮาดังขึ้น แต่ผู้กองสมกรพูดเพียงสั้นๆ ข้อมูลนี้จะทำให้โลกหันมามองว่าใครเริ่มสงครามนี้จริงๆ เมื่อข้อมูลถูกส่งต่อไปยังประเทศมหาอำนาจคำว่าหยุดยิงชั่วคราว ก็ถูกประกาศขึ้นทั้งสองฝั่งอย่างรวดเร็ว จนทหารบางคนยังไม่ทันปลดหมวกกันน็อกด้วยซ้ำทั้งสองฝ่ายถูกบีบให้เข้าร่วมโต๊ะเจรจาในเมืองหลวงของประเทศที่สาม ท่ามกลางแฟลชกล้องนับร้อยจากทั่วโลกที่มารอจับภาพประวัติศาสตร์ที่กำลังจะถูกเขียนใหม่ ห้องเจรจาเต็มไปด้วยคนที่พูดเบากว่าปืน แต่สามารถหยุดกองทัพทั้งสองได้ในคำเดียว ตัวแทนไทย ตัวแทนกัมพูชา และผู้สังเกตการณ์สากลนั่งเผชิญหน้ากันอย่างระมัดระวัง ดวงตาของแต่ละฝ่ายเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ฮุนเซนมองผู้กองสมกรที่ถูกเชิญมาเป็นพยานพออ้อมเอ่ยช้าๆพวกคุณคิดว่าข้อมูลบางอย่างจะทำให้พวกเราแพ้ แต่เกมนี้เพิ่งเริ่มออกผู้กองสมกรยิ้มบางๆ บางครั้งการแพ้ไม่ได้เกิดตอนล้ม แต่เกิดตอนคนทั้งโลกเห็นว่าอาคุณล้ม เพราะความจริงดังมากกว่าระเบิด ความเงียบปกคลุมโต๊ะเจรจา ความเงียบที่หนักจนเก้าอี้เหมือนจะสั่นตาม หลังการประชุมทหารทั้งสองฝั่งเริ่มถอนกำลังช้าๆแต่ระมัดระวังเหมือนนักมวยที่ยังไม่ไว้ใจคู่แข่งในยกถัดไป ฟ้ายามค่ำคืนยังคงมีโดรนสอดแนมบอกอินวนของทั้งสองประเทศแม้จะตกลงหยุดยิงกันแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าวางใจ ในค่ายไทย ผู้กองสมกรเดินผ่านแถวทหารที่ยืนเฝ้ายาม เขาหยุดก้าวมองขึ้นฟ้าที่มีแสงจุดเล็กๆ เคลื่อนผ่านอย่างช้าๆ แม้คืนนี้จะเงียบแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรเสียงปีกเหล็กพวกนั้นจะดังขึ้นอีก ด้านข้าง ดรอรสาเดินมาหยุดข้างเขาสงครามเงาแบบนี้ ไม่มีวันจบจริงหรอก อ่ะ เธอยิ้มจางๆ แต่แววตายังคงกังวล เราทำได้แค่เตรียมตัวให้พร้อมที่สุด ก่อนงานอันจะกลืนเราทั้งหมด ผู้กองสมกรมองไปยังเส้นพรมแดนที่เลื่อนอยู่ไกลๆ และภาวนาว่าครั้งหน้าจะไม่แย่กว่านี้ กล้องค่อยๆ ดึงภาพออก เห็นทั้งสองคนยืนท่ามกลางหมอกอ้าความเงียบที่กลืนทุกอย่างเหนือหัวพวกเขา ตัวเงาเล็กๆ ของโดรนหนึ่งลำยังคงบอกอินวนอยู่ สัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่ไม่เคยหลับ และไม่เคยหยุดมองลงมาบนความขัดแย้งของมนุษย์ สงครามอาจหยุดชั่วคราวแต่สันติภาพนั้นเปราะบางกว่าที่ใครจะยอมรับ